สวัสดีค่ะ คลิปนี้ติ๊กจะมาอธิบายการผันรูปแบบของ adjektiv หรือคำคุณศัพท์ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ Adjektiv er en ordklasse คือคำคุณศัพท์เป็นหนึ่งในชั้นคำในภาษานอร์เวย์ ซึ่งเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม และอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม ลักษณะรูปพรรณ คุณสมบัติ สีสัน วิธีการผันนั้นจะแบ่งตามเพศ จำนวน และระดับการผันจากคำนาม ก่อนอื่นเรามาทบทวนการผันคำนามสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าท่านใดสงสัยว่าคำนามคืออะไร ไปดูคลิปที่ชื่อ Substantiv ค่ะ En gutt, gutten, gutter, guttene เด็กผู้ชาย Ei seng, senga, senger, sengene หรือ en seng, sengen, senger, sengene เตียง Et bord, bordet, bord, bordene โต๊ะ Et eple, eple, epler, eplene แอปเปิล ทบทวนอีกครั้งนะคะ คำนามที่มี et ข้างหน้า ถ้ามีแค่หนึ่งพยางค์เช่น bord ในรูป flertall i ubestemt form จะเหมือนเดิมนะคะ ไม่มี er ข้างหลัง แต่ถ้ามีสองพยางค์ขึ้นไป เช่น eple จะมี er ปกติค่ะ มาดูข้างล่างต่อเลยค่ะ จะเป็นตัวอย่างคำคุณศัพท์หรือ adjektiv เช่น Stor ใหญ่ Gul สีเหลือง Gammel เก่าหรือแก่ Billig ถูก Liten เล็ก Blå สีน้ำเงิน Vakker สวย Norsk นอร์เวย์ Ny ใหม่ Rød สีแดง Sulten หิว Gift แต่งงาน Flott ยอดเยี่ยม Lilla สีม่วง Åpen เปิด และ Fri อิสระ นี่แค่ตัวอย่างคร่าวๆของ adjektiv หรือคำคุณศัพท์ เราไปดูตัวอย่างการผันในแต่ละรูปแบบกันเลยค่ะ อันดับแรกคำคุณศัพท์หรือ adjektiv ที่มีคำลงท้ายด้วย ig และ sk เช่น Billig แปลว่าถูก Norsk แปลว่านอร์เวย์ และ Ledig แปลว่าว่างเปล่า ในรูปของ hankjønn hunkjønn และ intetkjønn เช่น En billig bil รถยนต์ราคาถูก En norsk venn เพื่อนชาวนอร์เวย์ En ledig stol เก้าอี้ว่างเปล่า Ei หรือ en billig seng เตียงราคาถูก Ei หรือ en norsk bok หนังสือภาษานอร์เวย์ Ei หรือ en ledig hytte บ้านพักตากอากาศว่างเปล่า Et billig bord โต๊ะราคาถูก Et norsk navn ชื่อภาษานอร์เวย์ Et ledig hus บ้านว่างเปล่า จะเห็นแล้วนะคะ adjektiv หรือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ig และ sk จะไม่เปลี่ยนรูปทั้ง hankjønn hunkjønn และ intetkjønn นี่แค่ในกรณีที่อยู่ในรูปเอกพจน์ หรือมีแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดู adjektiv ที่มีคำลงท้ายด้วย te นั้นในรูปของ intetkjønn จะไม่เพิ่ม te เข้าไป เช่นคำว่า svart แปลว่าสีดำ flott แปลว่ายอดเยี่ยม และ gift แปลว่าแต่งงาน มาดูตัวอย่างเช่น En svart bil รถยนต์สีดำ En flott telefon โทรศัพท์ยอดเยี่ยม En gift mann ผู้ชายแต่งงานแล้ว Ei หรือ en svart lampe โคมไฟสีดำ Ei หรือ en flott jente เด็กผู้หญิงยอดเยี่ยม Ei หรือ en gift dame ผู้หญิงแต่งงานแล้ว Et svart glass แก้วสีดำ Et flott hus บ้านยอดเยี่ยม Et gift par คู่แต่งงานแล้ว จะเห็นนะคะในรูปของ intetkjønn คำ adjektiv ที่มี te ข้างหลัง จะไม่เพิ่ม te สรุปแล้วจะใช้เหมือนกันทั้ง hankjønn hunkjønn และ intetkjønn จำเอานะคะ ตอนนี้เรามาดู adjektiv ที่ลงท้ายด้วยสระในภาษานอร์เวย์จะมีอยู่ 9 ตัวด้วยกันนั้น เราจะเพิ่ม te 2 ตัวในรูปของ intetkjønn ยกตัวอย่างเช่นคำว่า fri แปลว่าอิสระ ny แปลว่าใหม่ และ blå แปลว่าสีน้ำเงิน มาดูตัวอย่างต่อเลยค่ะ En fridag วันอิสระ En ny bil รถยนต์ใหม่ En blå genser เสื้อสีน้ำเงิน Ei หรือ en fri dame ผู้หญิงอิสระ Ei หรือ en ny bok หนังสือเล่มใหม่ Ei หรือ en blå lue หมวกสีน้ำเงิน Et fritt land เมืองอิสระ Et nytt sted สถานที่ใหม่ Et blått skjørt กระโปรงสีน้ำเงิน จะเห็นแล้วนะคะ ในกรณีที่ adjektiv ที่มีคำลงท้ายเป็นสระนั้นในรูป intetkjønn จะเติม te 2 ตัวนั่นเอง มาดูการผันแบบปกติในรูปของเอกพจน์พหูพจน์ ไม่เฉพาะเจาะจงและเฉพาะเจาะจงของฮั่นเชิญ หุ่นเชิญ และอินเตเชิญกันค่ะ ติ๊กจะนำคำว่า rød ซึ่งแปลว่าสีแดงมาผัน เช่น En rød stol เก้าอี้สีแดง Den røde stolen เก้าอี้สีแดงตัวนั้น Røde stoler เก้าอี้สีแดงหลายตัว De røde stolene เก้าอี้สีแดงพวกนั้น Ei หรือ en rød seng เตียงสีแดง Den røde senga เตียงสีแดงตัวนั้น Røde senger เตียงสีแดงหลายตัว De røde sengene เตียงสีแดงพวกนั้น Et rødt bord โต๊ะสีแดง Det røde bordet โต๊ะสีแดงตัวนั้น Røde bord โต๊ะสีแดงหลายตัว De røde bordene โต๊ะสีแดงพวกนั้น Et rødt eple แอปเปิลสีแดง Det røde eplet แอปเปิลสีแดงลูกนั้น Røde epler แอปเปิลสีแดงหลายลูก De røde eplene แอปเปิลสีแดงพวกนั้น ช่อง Entall i ubestemt form เขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เฉพาะเจาะจง ก็หมายถึงว่าเราพูดถึงทั่วไป และถ้ามีคำนามที่มี ei หรือ en นำหน้า ก็ใช้ปกติได้เลย แต่ถ้ามี et นำหน้าคำนามนั้นๆ จะต้องเติม t หลังคำ adjektiv ค่ะ ต่อไปเรามาดูช่อง entall i bestemt form หมายถึงสิ่งเดียวและเราเน้นเฉพาะเจาะจงหรือชี้ไปทางสิ่งนั้นๆ ถ้าคำนามที่มี ei หรือ en นำหน้า เราจะใช้ den และถ้าคำนามที่มี et นำหน้า เราจะใช้ det ต่อมาคำ adjektiv ตัวกลางจะต้องเติม er ข้างหลัง และสุดท้ายคำนามนั้นๆ ต้องอยู่ในรูปเต็มคือมี n มี r มี t ข้างหลังค่ะ ช่องที่ 3 คือ flertall i ubestemt form คือคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งและไม่ได้เน้นเฉพาะอะไร เราก็เติม er ข้างหลัง adjektiv และคำนามเติม er ปกติ แต่อย่าลืมนะคะ คำนามที่มี et นำหน้าและมีพยางค์เดียวเช่น bord จะไม่มี er สุดท้ายช่อง flertall i bestemt form คือคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งขึ้นไป และเน้นเฉพาะหรือชี้ไปทางสิ่งนั้นๆ เราจะมีคำว่า de ข้างหน้า ส่วนคำ adjektiv จะต้องมี er ข้างหลัง เพราะมากกว่าหนึ่ง และคำนามจะต้องอยู่ในรูป flertall คือเติม er nr ข้างหลังค่ะ มาดู adjektiv ที่ลงท้ายด้วย er el และ en กันค่ะ ช่อง entall i ubestemt form จะผันปกติ มาดู 3 ช่องสุดท้ายเราจะผันเหมือนกันทั้ง 3 ช่อง จำหลักง่ายๆ คือ adjektiv ที่มี er ข้างหลัง เช่น vakker เราจะตัด k ออก 1 ตัว แล้วเติม rแทน er ส่วน adjektiv ที่มี en ข้างหลัง ให้เปลี่ยนจาก en เป็น nr ค่ะ และ adjektiv ที่มี el ข้างหลังนั้น เช่นคำว่า gammel ให้ตัด m ออก 1 ตัวก่อน แล้วเปลี่ยน el เป็น lr ค่ะ ติ๊กหวังว่าคงจะไม่งงนะคะ ใช้หลักการจำเอา คำนี้ต้องจำให้ได้นะคะ liten แปลว่าเล็ก การผันนั้นจะแตกต่างจากคำอื่นๆ มาดูกันค่ะ En liten bil รถยนต์คันเล็ก Den lille bilen รถยนต์คันนั้นเล็ก Små biler รถยนต์คันเล็กหลายคัน De små bilene รถยนต์พวกนั้นเล็ก Ei หรือ en liten jente เด็กผู้หญิงตัวเล็ก Den lille jenta เด็กผู้หญิงคนนั้นตัวเล็ก Små jenter เด็กผู้หญิงหลายคนตัวเล็ก De små jentene เด็กผู้หญิงพวกนั้นตัวเล็ก Et lite bord โต๊ะตัวเล็ก Det lille bordet โต๊ะตัวนั้นเล็ก Små bord โต๊ะเล็กหลายตัว De små bordene โต๊ะพวกนั้นเล็ก มาดูช่อง entall i ubestemt form ค่ะ คำนามที่มี en นำหน้าคำว่า liten เราจะใช้เหมือนเดิม ส่วนคำนามที่มี i นำหน้าจาก liten ก็เป็น lita มี r ข้างหลัง และคำนามที่มี et นำหน้าก็จะเป็น lite ที่มี r ต่อท้ายค่ะ มาดูช่อง entall i bestemt form หรือมีแค่หนึ่ง ซึ่งชี้เฉพาะเจาะจง เราผันเหมือนเดิมคล้ายตัวอื่น แต่คำว่า liten จะเปลี่ยนเป็น lille ทั้ง 3 คำนามที่มี i en หรือ et นำหน้า ต่อมาในช่อง flertall คำนามที่มีสองขึ้นไปและไม่เจาะจงสิ่งนั้นๆ จะผันเหมือนเดิมเช่นเคย แต่คำว่า liten จะเปลี่ยนเป็น små ทั้งคำนามที่มี i en และ et นำหน้าเหมือนกันค่ะ สุดท้าย ช่องพหูพจน์จากคำนามที่มีสองขึ้นไปและเจาะจงในสิ่งพวกนั้น เราผันเหมือนเดิม และเราใช้ små กับคำนามที่มี i en และ et เช่นกัน มาสรุปกันค่ะ หลักการจำ ข้อ 1 คำ adjektiv ที่มี ig และ sk ในรูปเอกพจน์ จะผันเหมือนกัน 2. คำ adjektiv ที่ลงท้ายด้วย te จะไม่เพิ่ม te ในรูปของ intetkjønn คำนามที่มี et ข้างหน้า 3. คำ adjektiv ที่ลงท้ายด้วยสระทั้ง 9 ตัว จะเพิ่ม te 2 ตัวในรูปของ intetkjønn ที่มี et ข้างหน้าคำนาม 4. คำ adjektiv ที่ลงท้ายด้วย er er และ en ไปดูตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ 5. คำ adjektiv คำว่า liten จะแตกต่างจากตัวอื่น 6. คำ adjektiv ที่มี er และ r ข้างหลังไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เช่น คำว่า moderne แปลว่าทันสมัย หรือ lilla แปลว่าสีม่วงค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับการใช้หรือการผันคำของ adjektiv ในรูปปกติแบบง่ายๆ ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ adjektiv ยังมีการผันซึ่งยากขึ้นมาอีก อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะถ้าเราเข้าใจกรามาติกแล้ว การแต่งประโยคก็จะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ